เทศกาลปีใหม่นี้หลายคนคงมีแผนในใจไว้บ้างแล้วสำหรับกิจกรรมครอบครัวทั้งในบ้านและนอกบ้าน บ้างก็ใช้โอกาสหยุดยาวเดินทางกลับภูมิลำเนาที่กระจายอยู่ในแต่ละจังหวัด เพื่อพักผ่อนหรือเยี่ยมญาติพี่น้องสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพคงได้เห็นภาพรถบนท้องถนนที่ดูจะบางตาเหลือเกิน อาจมีบ้างในเส้นทางบางจุดที่การจราจรติดขัดขึ้นอยู่กับช่วงเวลา เพราะพวกเขาใช้โอกาสนี้ทำกิจกรรมกับครอบครัว ทั้งบนห้างสรรพสินค้าและทำกับข้าวรับประทานเองอยู่ที่บ้านขณะที่ร้านขายของชำแถวๆตลาดราม 2 ที่เปิดมาแล้ว 10 กว่าปี ได้ใช้โอกาสเทศกาลปีใหม่เปิดร้านรอลูกค้ามาหาซื้อของใช้ ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2556 นี้นะครับ หลายคนก็แบกแผงกันกลับภูมิลำเนานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหลายๆร้านนั้นปิดร้านกันยกแผงเลยแหละครับ แต่ปรากฏว่าที่ผมสำรวจดูนะครับ ก็มีบางร้านเท่านั้นที่ใช้โอกาสหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นี้ ในการเปิดร้านเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นเดินทางขึ้นมาจับจ่ายใช้สอยอย่างเช่นของชำแบบร้านนี้ครับ
ทางร้านทำไมถึงได้ยังเปิดร้านอยู่ในช่วงปีใหม่ครับ
ก็ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหน ออกไปก็ ค่าลาก็โอ้โหไม่ไหว อันตรายด้วย
แล้วปีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเขามาซื้ออะไรฮะ
มันก็ของใช้ธรรมดาเนี่ย ผู้ที่ต้องการก็ของเสียก็มาซื้อใหม่ ของใช้ธรรมดาเครื่องครัวอะไรพวกนี้
ค่ะพี่อยู่แถวนี้
อ๋อร้านข้างนอกนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ปิดส่วนใหญ่จะปิดกันนะคะ ร้านขายยาก็จะปิดอย่างเมื่อวานผ่านร้านขายยาที่เขาเปิดประจำเขาก็ปิดเขาจะติดป้ายไว้เลยว่า 311 ปิดอะไรเงี้ย ก็แสดงว่าอ๋อเขาปิดปีใหม่กัน
ขณะเดียวกันผมได้สำรวจดูความคึกคักตามร้านอาหารที่เปิดร้านตั้งเต็นท์กลางโต๊ะบริเวณริมถนนย่านอุดมสุข พบว่าหลายครอบครัวใช้ช่วงเวลานี้มาเปลี่ยนบรรยากาศนั่งรับประทานอาหารตามริมทาง เพราะได้บรรยากาศที่สบายๆ ไม่ต้องเบียดเสียดรอคิวยาวเหมือนบนห้างสรรพสินค้า แถมอิ่มอร่อยได้ในราคาที่ประหยัด
ตามร้านอาหารริมทางมากกว่าค่ะ ไม่ห้างคนเยอะมาก
คนเยอะมากนะ เอ๊ะแล้วร้านนี้ตกแล้วประมาณเท่าไหร่
ที่ทานที่พอทานได้
ค่ะ
ราคาตกจานประมาณเท่าไหร่มื้อ
ก็ถ้าไปเป็นร้านอาหารใหญ่ก็มื้อละก็700-800อะค่ะ
ในห้าง100,000ข้างนอก 20,000 เราสามารถที่จะลดราคาได้อย่างในห้างเราขาย 50 55 60 70 ข้างนอกเราเริ่มต้นที่ 35 40 45 50
ส่วนมากก็จะเป็นพวกครอบครัวครับกับพวกที่กำลังจะไปเที่ยวที่อื่นมารับประทานอาหารก่อนไปเที่ยวที่อื่นนะครับก็ถือว่าดีทีเดียวเลยครับเตรียมของก็ขายไม่พอครับ
เพราะฉะนั้นหากใครต้องการที่จะมาเปลี่ยนบรรยากาศในการรับประทานอาหารนอกบ้านอย่างร้านค้าริมถนนนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะพาครอบครัวมาสุขสันต์แล้วก็เริ่มต้นไปกับความสุขในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้แหละครับ สุทธินันท์ประถมพันธ์ถ่ายภาพ wootthinan นาฮิมเนชั่นทีวีรายงานครับ
ก็จะเชื่อเนี่ยตัวนั้นถ่ายภาพ